بسم الله الرحمن الرحيم.
วันอาชูรอเป็นวันที่10ของเดือนอัลมุฮัรรอม เป็นวันที่อัลลอฮ์ได้ช่วยเหลือท่านนบีมูซาและให้ ฟิรอูนได้จมน้ำเสียชีวิตในครั้งนี้ท่านนบีมูซาได้ถือศีลอดเพื่อขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อท่านนบีมายังนครมะดีนะห์และทราบข่าวว่าชาวยิวได้ถือศีลอดในวันนี้นบีก็บอกว่าพวกเรามีสิทธิ์เหนือกว่าพวกท่านในการที่เรานั้นจะถือศีลอดต่อการปฏิบัติตามของท่านนบีมูซาหากว่าถือศีลอดในวันที่10แล้วก็จงถือวันที่9ด้วย หรือไม่ก็ถือในวันที่11ของเดือนอัลมุฮัรรอมเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า หากว่าฉันมีชีวิตอยู่ถึงปีหน้าหากอัลเลาะห์ทรงประสงค์เราก็จะถือศีลอดในวันที่9ด้วย หากว่าพวกท่านต้องการที่จะให้เราลบล้างความผิดที่ผ่านมาก็จงถือศีลอดเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอหวังที่จะให้อัลเลาะห์นั้นได้ลบล้างความผิด1ปีที่ผ่านมานี่คือความประเสริฐ และจงระมัดระวังจากสิ่งที่เป็นบิดอะห์ในศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทาเล็บทาผมในวันอาชูรอการเจาะจงละหมาดแบบเฉพาะญะมาอะห์ในวันอาชูรอการอาบน้ำการจับมือการ แต่งตัวหรือการเตรียมอาหารต่างๆเป็นการเฉพาะในวันอาชูรอหรือการแสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจอย่างเช่นพวกชีอะห์ที่ไว้อาลัยต่อท่านฮุเซนที่ถูกฆ่าในวันอาชูรอนี่คือสิ่งที่เป็นอุตริในศาสนาจงรีบเร่งสู่การอภัยโทษและการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์